ดิ่งหน้าบ้าน ปิ้งปิ้งปิ้ง <laughs> เห็นไหมคะหน้าสดนะ ยี่สิบยูโรค่ะช้อปปิ้งของมือสอง ตลาดนัดขายของเก่าเมือง Mirano นะคะเต่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาไปวางไว้ที่ ที่ห้องรับแขกจะมีอายุยืนยาวนะคะแต่สำหรับจักรซิงเกอร์นะคะซิงเกอร์แน่นอนนะคะนะมีเขียนด้วยซิงเกอร์เห็นไหมคะ
Ciao, bye bye.
แล้วก็ <laughs> Come ti chiami?
Coco, Coco. Benito.
Bene, oh, signore bene.
เซนต์แอนโทนีนะคะ เราจะเห็นศิลปะแบบหลากหลายกาลิเลโอเขาก็เคยมาสอนที่นี่นะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ
บรรยากาศของเปียซ่า ปราโตดิวาเล่นะคะ
ทุกคนจะเห็นนะคะ ข้างหลังน้องเนี่ยจะเป็นโบสถ์เล็กๆนะคะ ที่ชื่อคัปเปลล่าสโครเวนีนะคะ กลางเมืองปาโดวานะคะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะเห็นผู้คนออกมาเดินเล่นกันค่ะ
ยุโรปร้อนสุดๆแล้วนะคะคิดว่าน่าจะแทบทุกเมืองยกเว้นแถบเทือกเขาแอลป์นะคะจะไม่ร้อนยังอากาศเย็นๆอยู่นะคะ ที่เมือง Mirano นี่ค่ะเห็นไหมนะคะอันนี้ก็คือ center นะคะใจกลางเมืองเนี่ยก็จะมีเปิดน้ำพุนะคะ เนี่ยบรรยากาศมันอาทิตย์นี้เลยค่ะ นี่นะคะให้ดู บรรยากาศตลาดช้อปปิ้งของมือสอง ตลาดนัดขายของเก่าเมือง Mirano นะคะยี่สิบกิโลเมตรจากเวนิสค่ะ เรามาเริ่มต้นกันตรงนี้นะคะตรงนี้คือเมือง Mirano ค่ะมิรานะคะไม่ใช่มิลา Mirano นะคะตรงนี้ก็คือประมาณยี่สิบกิโลเมตรจากเวนิสนะคะ นะคะถ้าท่านไหนมาเที่ยวท่องเที่ยวเมืองเวนิสนะคะ ถ้าอยากจะมาชมตลาดนัดขายของเก่าติดต่อนกได้ค่ะพามาเที่ยวได้เลยพามาชมได้เลยนะคะ เห็นไหมเครื่องแก้วมูราโน่ก็มี ราคาไม่แพงเลยเคยเลยนะคะสิบกว่ายูโรเท่านั้นนะคะ เนี่ยเอาไปตกแต่งบ้านนะคะ วางโชว์
Sì. Oh, però comunque anche fatto solo un errore.
อันนี้สำหรับใครที่จะซื้อไป ตกแต่งบาร์ ตกแต่งร้านรวงร้านอาหารนะคะ บรรดาตาช่างต่างๆค่ะ
Di quelle ne ho già cinque, no? Che,
อืม
di quella proprio della stessa.
อาสิ
Ah.
ไหมคะทุกท่านจะเห็นวันนี้ที่อิตาลีเนี่ยอากาศร้อนมากเป็นวันแรกที่ร้อนนะคะเห็นไหมคะ ทุกท่านจะเห็นใส่เสื้อยืดแขนสั้นค่ะ อันนี้เป็น โคมไฟที่ติด ติดฝาบ้านนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้สำหรับของสะสม สำหรับเด็กๆก็มีนะคะวันดิสนีย์เห็นไหมคะเนี่ย เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะคะตู้เก่าๆนะคะเห็นไหมเนี่ยสไตล์เวเนเชียนนะคะเขาบอกมาเนี่ย นี่นะคะ อือหือเห็นไหมคะเนี่ย เป็นเครื่องตกแต่งร้านอาหารดีที่สุดเลยนะคะเนี่ยนะ นะคะเนี่ย อันนี้เป็นโคมไฟสำหรับ ใครมีสวนนะคะจาดีนี่นะคะ หกร้อยห้าสิบยูโร
Del millesettecento eh, questo lampadario qua.
โอ้จาก ปีพันพันเจ็ดร้อยมาแล้วค่ะเนี่ย มันก็เลยแพงเนาะ อืมแต่สวย เนี่ยกล่องนี้นะคะน่ารักจังเนี่ยแค่ห้ายูโรเองนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าแล้วก็เต่าเนี่ยเต่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาไปวางไว้ที่ ที่ห้องรับแขกจะมีอายุยืนยาวนะคะเจ้าของบ้านนะคะ ตลาดนัดช้อปปิ้งของเก่านี้นะคะ มันจะมีทุกอาทิตย์นะคะ จะเวียนกันไปในแต่ละเมืองนะคะเนี่ยอาทิตย์นี้เมือง Mirano อาทิตย์ต่อไปเมืองปาโดวาอะไรอย่างเงี้ยเขามีกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ ขนาดเตารีดถ่านนะคะนี่ค่ะ เตารีดถ่านนี่แพงนะคะยี่สิบยูโรค่ะเนี่ยเตารีดถ่าน โหกี่ปีมาแล้วเนี่ย น่าซื้อทั้งนั้นเลยของ ตลาดนัดช้อปปิ้งของเก่านี้นะคะราคาจะถูกมากค่ะถูกอย่างน่าใจหายเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะโคมไฟ Murano glass นะคะเนี่ยนะของจริงดั้งเดิมเลยค่ะราคาสามสิบห้ายูโรแค่นั้นค่ะ ต่อได้อีก ถ้าซื้อหลายชิ้นนะคะเนี่ยสามสิบยูโรได้เลยค่ะเนี่ย ในตุ๊กตาเก่าแก่ตัวนี้ยี่สิบยูโรนะคะแต่ถ้าซื้อจริงๆเนี่ยก็สิบห้ายูโรก็จะได้แน่นอนค่ะ เนี่ยของชิ้นนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ย สิบยูโรเท่านั้นเอง แต่สำหรับจักรซิงเกอร์นะคะซิงเกอร์แน่นอนนะคะนะมีเขียนด้วยซิงเกอร์เห็นไหมคะสามสิบยูโรนะ แต่ถ้าซื้อจริงก็ต่อได้นะคะเนี่ย ดูบรรยากาศนะคะทุกท่านจะเห็นประชาชนชาวเมืองอิตาลีนะคะ ทุกอาทิตย์นี่จะพากันออกมาจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับการช้อปปิ้งของมือสอง ตลาดนัดขายของเก่านะคะ นี่นะคะโคมไฟ ตรงนี้นะคะ เหมาะกับคนที่มีจาดีนี่นะคะคนที่มีสวนนะคะเนี่ยเนี่ย นะคะ ราคาเท่าไหร่รู้ไหมคะ ห้าสิบค่ะ
Ciao, bye bye.
แล้วก็
Cocò, cocò.
<laughs> ก็มีติเกียมี
Benito.
เบเนโอ signore เบเนโตเขาก็มาขายของเห็นไหมร้านเขานี่คะแต่ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ
Vieni.
Tutti domenica qua sempre Mirano
Eh, no, no, io non vengo.
Giro
Piazzola.
อ๋อ sì anch'io voglio andare
Eh, Piazzola è bello.
เขาบอกว่าเขามาขายที่นี่แล้วก็ที่อื่นที่ปิโซราดิเบนตราอันนั้นใหญ่ยักษ์เลยนะคะคราว
Piazzola sul Brenta. Eh.
หน้าจะพาทุก
Guarda, robe belle, oh, vedi, guarda quante robe belle, guarda.
ท่านไปชมที่โน่น นะคะ Ah sì, bellissima lampadina Murano
Lampadari in Murano, Murano, Murano millenovecentosessanta, busto, flipper.
อืม capito tutti antichi เนาะ
È tutto antico, sì.
อ๋อ grazie Veneto จ้า นี่นะคะคล้ายๆของมูราโนเลยนะคะ ของจริงเลยค่ะนะมูราโน glass นะคะอยู่ในโรงงานจะแพงมากนะแต่ถ้ากลายเป็นของเก่าแล้วนะคะเป็นมือของมือสองอ่ะก็จะไม่แพงค่ะ นี่เป็นวิทยุเก่าแก่นะคะเนี่ย เนี่ยตกแต่งร้านค้า ตกแต่ง coffee shop เล็กๆนะคะเนี่ยเนี่ยเหมาะมากเลยค่ะเนี่ย โอ้อันนี้ยิ่งสวยเลย เชิงเทียนนะคะเนี่ย นกเจออะไรรู้ไหมคะ กระดิ่งหน้าบ้าน ติ้งติ้งติ้ง <laughs> เห็นไหมคะหน้าสนนะ ยี่สิบยูโรค่ะเห็นไหมเนี่ยหน้าสนใครสนใจติดต่อนกนะคะ ติ้งติ้ง อืม <laughs> ทุกคนคะนกก็ขอจบการช้อปปิ้งตลาดนัดขายของเก่าหรือตลาดมือสองไว้เพียงแค่นี้ ทุกท่านจะมองเห็นเห็นไหมคะเนี่ยเขาเรียกตลาดวายแล้วจะไม่มีใครเดินแล้วนะคะ เพราะว่ากลับไปทานข้าวเที่ยงกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะกรุ๊ป คนไทยของเราท่านไหน ถ้าอยากจะมาช้อปปิ้งตลาดนัดของเก่า ติดต่อนกได้เลยนะคะ ด้วยความยินดีจะพามาช็อปค่ะ